คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวรถไฟนอนของเวียดนามให้ฟังนะคะ ที่นี่นะคะก็คือสถานีรถไฟดานัง เรากำลังจะนั่งรถไฟจากดานังไปที่โฮจิมินห์ค่ะ
หาตู้6ไม่เจอทุกคน ติดจ้า จะมี4เตียงเลยนะนี่นะคะ เรามาถึงแล้ว รถไฟนอน เวียดนาม
คือเตียงบน
มีตู้น้ำดื่มนะคะ คือห้องน้ำมี USB ชาร์จได้นะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟโหดมากทุกคน นะคะ มีราวแขวนแบบนี้ อันนี้ไว้ทำอะไรไม่รู้
และนี่คือหมอน หมอนจริงจังนะ แล้วก็มีผ้าห่มนะจ๊ะ ผ้าห่มก็ไม่หนามากนะจ๊ะ แต่คิดว่าแอร์น่าจะไม่ได้เย็นเวอร์ ก็จะมีพนักงานนะคะมาขายข้าวให้เรานะคะ ราคา 50,000 ดองค่ะ
อุ้ยโฟมแบบมีหลุมอ่ะ อันนี้คือเกี๊ยวนะคะกะหล่ำปีใส่ขิง หมู ข้าวอร่อยดีนุ่มๆ 50,000 ดอง
เราใช้เวลาประมาณ 22 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะถึงโฮจิมินห์นะคะ เราก็นั่งยาวๆไปเลยค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็ชมวิวกันไปยาวๆเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าเราหิวนะคะ เราต้องเดินไปที่ตู้เสบียงนะคะ จะไม่มีพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาขายของแบบบ้านเรานะคะ อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ตู้เสบียงค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะผ่านตู้โดยสารต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละแบบแต่ละที่นั่งก็ราคาไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เรามาถึงตู้เสบียงแล้วค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมีขนมนะคะ กาแฟแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆขายนะคะ
เราต้องเดินมาตู้หนึ่งนะ เราถึงมีอะไรกินนะคะทุกคน 20,000 ดอง แล้วเราก็กลับไปนะคะรีวิวน้ำร้อนนะคะ ที่นี่นะคะเราจะต้องกด unlock ก่อน แล้วก็ถึงกด hot ทีนี้อุณหภูมิถ้ายังไม่ใช่ 90 องศาเนี่ยน้ำจะยังไม่ออกนะคะ เราก็ต้องรอเพราะว่ามันขึ้นเสียหลักว่ามันกำลังต้มอยู่
ไปไหนมาไหนนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไทย แก้กระหายอาหารไทยได้ดีนะคะ แล้วก็แก้หิวได้ดั่งดีเลยค่ะ พกไว้ไปทุกที่นะคะ เพื่อที่ว่าตรงไหนมีน้ำร้อนเราจะได้จัดการเลยค่ะ และก็ได้เวลาอาหารอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เราซื้อได้แค่กล่องเดียวนะคะ เพราะว่าเราเงินหมดค่ะ
อันนี้เป็นฟัก อันนี้เป็นไก่ทอด ถั่วลิสง อันนี้เป็นสามชั้น สามชั้นจะออกเค็มนิดนึง แล้วเขาก็จะมีหัวไชเท้าด้วย เหมือนเมื่อวาน ข้าวเขาอร่อยมากเลยเนาะ เป็นก้อนเนาะ อร่อยไหม
แล้วเราก็มาถึงโฮจิมินห์โดยสวัสดิภาพค่ะ ใครเดินทางในเวียดนามแล้วอยากลองรถไฟนอนนะคะ แนะนำเลยค่ะ สะดวกสบายมีอาหารทานนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ